สวัสดีครับผมวันนี้เราจะ จะพาพี่น้องไปเที่ยวไปรอใส่พี่น้องเมืองดูบรรยากาศ พุ่นละทางเกาะลงเกาะล้านพุ่นละพี่น้องเมืองบรรยากาศ จักมาจังได้พี่น้องมาตกทางพี่ เราจะไปนั่งเรือข้ามไปเกาะล้านพี่น้อง บ่รู้ว่าคนละจักบาท แต่ว่า ค่าจอดรถ ฟันไปแล้วพี่น้อง สองร้อยบาท โคตรแพง บรรยากาศพี่น้อง อาจสิย่างเร็วจังหน่อยพี่น้องเพราะว่า จะไม่ทันเรือ สื่อตัว น้องนุชจ่ายจ่ายไปก่อนนะเดี๋ยวพี่เอาให้
สามนะคะ ฝนฝนขอน้ำแข็งแก้วหนึ่ง ขอน้ำแข็งแก้วหนึ่ง อันนี้สามคนไหนจ๊ะสามคนนี้ค่ะ
คนละเท่าไหร่
ร้อยยี่คนละสามสิบบาท
คนละสามสิบบาท
ค่ะไปนู่นเลย
ขึ้นเรือพี่น้อง นั่งเรือไปคนละสามสิบบาท ไปตรงไหน มากับไกด์สาวสวยสองคน
Next one next one number three please เก้านาทีสุดท้ายนะคะ รอบเที่ยงนะคะ ซ้ายมือเรือเบอร์สามนะคะ วิ่งได้วิ่งมาเลยนะคะ ซ้ายมือเรือเบอร์สามเราออกตรงเวลานะคะเก้านาทีสุดท้ายเท่านั้นค่ะ The ferry boat to the island will leave in nine minutes is boat number three.
ให้ยืนเอา
ยืนก็ยืนแหละ
ต้องเดินเข้าไปด้านในนะคะ
ดูบรรยากาศไปด้วยกันพี่น้อง ค่าเรือคนละสามสิบบาท ค่าฝากรถแพงกว่าค่าเรือ ไกด์สาวสวยเรา สองสาว เจ๊เจ๊ฝรั่ง นักท่องเที่ยวบนเรือพี่น้องบรรยากาศ ก็สิเป็นเรือนักท่องเที่ยวเพิ่นมาแต่พี่น้อง สิมีเข้ามีออกอยู่ตลอดทั้งวันและทั้งมื้อพี่น้องเบิดมื้อ ใกล้จะถึงแล้วพี่น้องเอ้ยหลังที่จากนั่งเรือมาสักพัก เราก็นั่งเรือมาจักพักพี่น้องกำลังสิ เข้าเกาะล้าน บรรยากาศพี่น้อง ก่อนที่ถึงเกาะ แต่สิมีเรือนักท่องเที่ยวเข้าออกอยู่ตลอดมื้อพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากสิบ่ค่อยมี คนไทยดอกคนไทยส่วนน้อยที่มาเที่ยวส่วนมากสิเป็น ต่างชาติมากกว่าเป็นฝรั่งเป็นหยังมากกว่าพี่น้อง โอ้เบิ่งพี่น้องจวดเป็นจวด ท่าเรือเกาะล้าน เอาใส่เข้าไปเกาะนำบ่ได้บ่ มันเป็นช่วงหนาวๆนะ
Philippine naman nga ulo. Ay, Philippine fresh naman. Заметки именно за счет песка.
ขึ้นเสือสู้สิบก่อนพี่น้อง บรรยากาศ
Actually,
เราจะไปไหนต่อคะ
เช่ารถ
ก็มาถึง เกาะล้านใช้เวลานั่งเรือประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีพี่น้อง เข้ามา ใกล้สาวสวยสิพาไปยังต่อบัด ไปไหนต่อ ฮะ
เช่ารถไปกินข้าวก่อนไหม
ไป
เช่ารถก่อน
ไปเช่ารถก่อนแม่นพี่น้อง มาถึงก็ต้อง เช่ามอไซค์
แม่
เช่ามอไซค์ขี่พี่น้องขี่อ้อมเกาะ เท่าไหร่ค่าเช่า สองร้อยแต่โดนไป
แต่โดนแล้วเอ้ยไม่วันนั้นมากับไอ้สองก็สองร้อย
สอง สองร้อยบาทพี่น้อง จากแมนบ่บุไปเบิ่งซะก่อน
คือเรา
จังว่าสองร้อย
มันว่ามีอะไรแน่นอนนะ
บ่ยากดอกมาน้ำเจฝรั่งอยู่ เพิ่นจัดให้เจฝรั่ง
หาว่าล่ะ รู้จะเบิกตังค์พี่
โอ้ยเอาผมหยังมานี่
เดี๋ยวมันลง
ติดน้ำทะเลแล้วเหนียวบ่
ลมละลายแล้ว
โอ้ โคตรฮ้อนพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนักท่องเที่ยวเพิ่น พี่น้อง บรรยากาศ โอ้ มีเช่ารถมอไซค์พี่น้องบริการทุกระดับประทับใจ
รถเช่ากันได้นะครับพี่มอเตอร์ไซค์เช่ากันไหมคะ
ไกด์สาวสวย สองร้อยน่าจะไม่ใช่แล้วล่ะ เพิ่มบรรยากาศพี่น้อง แต่เข้าห้องน้ำมาซื้อยังสิบสิบบาทอาบน้ำห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเลย โอ้ ดูบรรยากาศ โคตรร้อนเลยพี่น้อง น่าจะมีซาเล้งเนาะ โอ้ มีหมองสามร้อยมีหมองสองร้อยพี่น้องเอ้ยเช่ารถ กันให้โซ่เนี่ยก็สามร้อย
เอาเซเว่นก่อนเด้อน้ำเอาน้ำอะไรเอาไหม
เข้าสิ